ตัวนี้นะครับเป็นบ้าน Precast นะครับบ้าน Precast ทั้งหลังเลยนะบ้านจัดสรรที่เป็น Precast นะครับอันเนี้ยเป็นบ้านของน้องชายผมเองก็อยากต่อเติมทำระเบียงออกมานะครับก็คือความฝันอยากทำระเบียงทำที่จอดรถบ้านจัดสรรนะส่วนใหญ่จะต่อที่จอดรถออกมานะครับพอทำที่จอดรถออกมาเฮ้ยข้างบนก็อยากทำเป็นระเบียงมีพื้นที่ข้างๆอีกเอาตรงนี้ด้วยเอาตรงนี้ด้วยเฮียเอาตรงนี้ด้วยโอเคเดี๋ยวทำให้ดูนะครับตัวบ้านเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับบ้านออกแนวกว้างนะครับแต่ตื้นแค่2ช่วงนะครับแต่หน้าบ้านเนี่ยดูกว้างนะก็จะมีที่จอดรถอยู่ทุกอย่างเป็น Precast หมดทุกอย่างคือโครงสร้างทั้งหมดนะครับงั้นการไปต่อเติมมันเนี่ยไปเจาะไปรื้อไปทุบอะไรนี่มันลำบากนะครับบ้าน Precast เพราะส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่ส่วนใหญ่เลย มันเป็นโครงสร้างนะครับถ้าไปทำต่อออกมาเลยเนี่ยอาจจะหมดประกันได้นะถ้าทำไม่ดีนะครับงั้นตอนที่เราไปทำเนี่ยเราควรศึกษาดีๆนะการไปต่อเติมบ้าน Precast เนี่ยควรจะต่อเติมแยกโดยหลักเลยนะอย่าไปต่อที่มันเอาไปฝากตรงนั้นฝากตรงนี้นะครับไม่ใช่ Precast ก็ควรจะทำแบบนั้นนะครับที่เป็นเสาคานก็ควรจะต่อแยกออกมานะทุกวันนี้นะครับใครมาถามผมนะผมก็บอกว่าเสาเข็มที่มันเป็นเข็มหกเหลี่ยมกลวงที่ใช้คนขย่มลงไปเนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำแล้วนะเพราะเดี๋ยวสมัยนี้นะครับมันมีเสาเข็มไมโครพายต้นหนึ่ง10,000เดียวต้นหนึ่ง10,000เดียวนะถ้าเพื่อนๆต่อที่จอดรถต่อหลังคาจอดรถเพื่อนๆต่อแค่4ต้นหรือว่าอย่างในคลิปตัวนี้นะครับข้างในเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ต่อเข็มหกเหลี่ยมกลวงไม่เหมือนกันผมก็เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวต่อเลื้อเข้าไปเลยทำไว้ข้างในเลยนะครับให้มันอยู่ทีเดียวทำทีเดียวจบนะครับอยากรู้ว่ามันพังยังไงเดี๋ยวดูหลังๆนะจะมีชุดคลิปรีวิวบ้านพังบ้านใครบ้านผมเองบ้านผมเองผมยังไม่มีปัญญาต่อ <laughs> โอ้โหดูอนาถาเหลือเกินขนาดช่างโรจน์ไม่มีปัญญาต่อนะคือมันค่อนข้างใช้ตังพอสมควรมันแต่ว่าถ้าต่อเนี่ยจะทำแบบนี้เลยทำแบบในนี้เลยทำแบบคลิปตัวนี้เลยนะครับคือก็ต้องต่อเลื้อยเข้าไปข้างในทำทีเดียวให้จบรวบรวมตังต่อทีเดียวนะครับและบ้านผมเนี่ยอยู่ในกรุงเทพอยู่ในดินอ่อนโซนดินอ่อนด้วยถ้าว่าเพื่อนๆเนี่ยอยู่ตามต่างจังหวัดอยู่ทางภาคเหนือทางภาคอีสานเนี่ยมันเป็นดินแข็งอยู่ทางภาคตะวันออกก็ยังดินแข็งจะมีแค่แหล่งกรุงเทพแหล่งภาคกลางเนี่ยที่สมัยก่อนเขาทำนาเป็นอู่ข้าวอู่น้ำมาเนี่ยพวกนี้เป็นดินอ่อนการเป็นดินอ่อนเนี่ยตอกเข็มหกเหลี่ยมเข้าไปก็แค่พยุงให้มันทรุดเท่าๆกันในอนาคตมันก็ยังทรุดอยู่ดีนะครับงั้นถ้าในกรุงเทพเนี่ยตอกเสาเข็มไมโครพายไปเลยมันไม่เลอะเทอะไม่เหมือนสมัยก่อนที่จะต้องมาเอาเข็มเจาะนะครับเจาะแห้งก็เอาสามขามาตั้งแล้วก็เจาะกระทุ้งไปชักดินออกมาแล้วก็เทคอนกรีตลงไปอย่างเงี้ยนะครับดินพวกนั้นเอาไปไหนล่ะมันก็ต้องไปหาที่ทิ้งอ่ะหาที่ถมเลอะบ้านเจาะมาแล้วเสร็จปุ๊บต้องมาทาสีใหม่บ้านทั้งหลังอะไรเงี้ยโอ้โห สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับสมัยนี้ก็คือลาก micropile มาเลยนะครับท่อนละ1.50 เมตรตอกลงไปต่อลงไปก็ต่อลงไปมันไม่เลอะเทอะมันไม่เลอะเทอะได้เดี๋ยวสมัยนี้นะครับพอต่อมาแล้วก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับด้านนี้เขาจะทำลานไว้ก่อนนะครับจะมาต่อในอนาคตแล้วแต่เขาแล้วกันนะครับแต่ข้างๆเนี่ยตรงนี้ที่จอดรถนะครับมันก็จะสามารถที่จะทำเป็นระเบียงออกมาได้นะครับแล้วก็เลื้อยต่อเข้าไปหาตัวบ้านนะครับข้างในข้างล่างเนี่ยชั้นล่างเนี่ยมันเป็นที่จอดรถเราก็ทำคานออกไปนะครับทำคานให้ไปชนกับตัวบ้านเฉยๆไม่ได้ไปฝากไม่ได้ไปยึดอะไรกับตัวบ้านเดิมนะครับเนี่ยมันได้พื้นที่ใช้สอยเยอะแยะพอสมควรเลยนะต่อมาประมาณนี้นะครับเนี่ยด้านข้างก็ได้ระเบียงเสริมมาด้วยนะครับเพราะมันเป็นเมื่อกี้มันเป็นหลังคาที่จอดรถอยู่แล้วนะครับเราก็จะใช้เป็นระเบียงต่อมานะครับนี่มันพอมองรูปแปลนเข้าไปก็จะเห็นว่ามันมีทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับไอการวางคานการวางฐานรากเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญเลยนะงั้นในคลิปผมจะบอกว่าพยายามที่จะให้ไปขอแบบของโครงการมานะครับขอแบบโครงการมาอย่างน้อยเอาแบบฐานรากมันก็ยังดีนะเราได้รู้ว่าฐานรากมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเราจะได้วางหลบวางฐานรากให้ถูกวางคานวางแนวให้มันหลบกับของเดิมนะครับนี้มันจะทำงานง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ขึ้นเสาขึ้นคานไปตามปกตินะครับเป็นโครงคอนกรีตนะครับท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับมีปริมาณค่าของปริมาณของเอาไว้ค่าวัสดุเอาไว้ พอสังเขปนะครับถ้าเอาด้านข้างมาด้วยก็จะคิดไว้อีกให้อีกตัวหนึ่งนะโอเคตัวนี้ตอนนั้นที่คิดไว้ให้ประมาณ 400,000 ถึง 500,000 นะครับผมว่าน่าจะจบก็ประมาณ10,000 กว่าบาทต่อตารางเมตรนะครับเพราะส่วนใหญ่พวกนี้มันก็จะจบที่โครงสร้างอยู่แล้วนะครับพวกตกแต่งอะไรมันก็มีอะไรไม่เยอะนะครับก็แค่ทาสีหรือว่ามีพวกระเบียงมีระแนงอะไรอย่างนี้นะชุดต่อเติมบ้านเหมือนกันนะครับเป็นตั้งเสาเหล็กจะยึดยังไงดีนะครับพี่ๆก็ไปถามไปดูคลิปอยู่ตัวหนึ่งนะครับว่าช่างโรจน์เนี่ยตั้งเสาไปแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่เห็นบอกเลยไม่ได้เห็นอธิบายเลยว่ายึดเสายังไงนะครับก็ตัวนี้ก็จะอธิบายไว้ว่าการตั้งเสาเนี่ยมันมีประมาณ 3-4 รูปแบบนี้นะครับอาจจะยึดพุกเหล็กเป็นพุกระเบิดพุกขยายที่ช่างส่วนใหญ่จะใช้กันนะครับการยึดพุกขยายเนี่ยมันก็ต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างนะครับเพราะว่าเวลาช่างมายึดเนี่ยจะย้ำไว้เสมอว่าบางครั้งเนี่ยเขามายึดเขาก็รู้ว่าแค่ยึดลงมาเฉยๆความแข็งแรงอะไรเขาก็ไม่ได้ทราบนะครับบางทีเนี่ยเขาก็เอาพุกตัวเล็กมายึดเพราะว่าถ้าเกิดช่างเขายึดไปแล้วก็มันไปทำโครงสร้างบ้านของเพื่อนๆแตกเนี่ยเขาก็ต้องมาซ่อมอีกงั้นเขาก็จะประมาณกะเอาให้เขาถ้าความหนาของพื้นของพี่ๆเท่านี้หรือว่าความหนาของกำแพงของเพื่อนๆเท่านี้เอาเท่านี้มันจะไม่แตกเจาะเท่านี้มันจะไม่แตกนะครับบางครั้งมันก็จะเล็กไปหรือบางครั้งเอาตัวใหญ่มาเจาะเกิดว่าเจาะไปแล้วเนี่ยมันไปกระเทาะไปเสาแตกผนังแตกพื้นแตกมันก็เดือดร้อนช่างเขาอีกนะครับหรือว่าจะยึดเป็น L bolt แบบนี้นะนี่ตัวนี้เป็น L bolt นะครับอันนี้พุกเหล็กอันนี้พุกเหล็กนะครับเป็น expansion bolt นะครับถ้าเป็น L bolt ก็ต้องฝังไว้กับโครงสร้างนะครับอันนี้ก็ต้องมี skill ของช่างพอสมควรนะครับหรือว่าเป็นแบบนี้นะครับเป็นเพจ dowel คล้ายๆกับ L bolt เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยมันต้องมีวิศวกรพอที่จะมีความรู้ในเรื่องการยึดฝังการทำระยะฝังพอสมควรนะครับงั้นส่วนใหญ่เพื่อนๆจะเห็น 2 อย่างนี้นะครับตัวนี้นะครับกับตัวนี้ตัว 1 กับตัว 2 นี้นะครับที่จะเห็นกันบ่อยๆตามบ้านที่จะต่อเติมนะครับถ้ามี skill ขึ้นมาหน่อยก็จะเจอตัวนี้นะครับถ้า พื้นๆเลยก็จะเจอตัวนี้นะครับการทำพุกเหล็ก ก็จะแค่สว่านลงไปนะครับแล้วก็เอาพุกเหล็กใส่ยึดร้อยลงไปกับเพจแล้วก็ขันให้มันแน่นไอ้พุกเนี่ยมันก็จะขยายออกเบ่งคอนกรีตเอาไว้นะครับไอเนี่ยพวกนี้มันแค่แรงฝืดของตัวที่เบ่งเท่านั้นนะครับหรือว่าเป็นระยะฝังของพวก elbow พวกนี้ไปเดินตามร้านวัสดุก่อสร้างใหญ่ๆมันจะมีขายอยู่นะใช้ขนาดเท่าไหร่อันเนี้ยมันต้องไปปรึกษาวิศวกรเหมือนกันนะครับว่าแรงถอนของเสาเท่าไหร่หรือว่าเสามีแต่แรงกดอย่างเดียวนะครับระยะฝังมันควรเป็นเท่าไหร่ถ้ามีแรงถอนด้วยระยะฝังเป็นเท่าไหร่นะครับตัวเพจ dowel ตัวนี้เหมือนกันนะครับมันก็ต้องดูไปทำกับรายการคำนวณนะครับว่าฝังเท่าไหร่นะครับยึดเท่าไหร่เพจที่จะเชื่อมมีรอยเชื่อมเท่าไหร่อันเนี้ยมันจะอยู่ตามโครงการใหญ่ๆที่ทำนะครับชุดต่อเติมบ้านเหมือนกันนะครับอันเนี้ยไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันจะเป็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะมันก็อาจจะคาในใจนะครับว่าเฮ้ยบ้านเรามีเสาอยู่ตรงนี้วันหนึ่งเราอยากเปลี่ยนฟังก์ชันบ้านอยากจะทำเป็นห้องดูหนังใหญ่ๆก็ได้นะเอาจอใหญ่มาวางไว้แล้วโซฟามาตั้งไว้อยากเปิดโล่งๆถ้าจะเอาเสาออกเนี่ยมันต้องค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อย่างนี้เลยนะครับดูแล้วเนี่ยคุณพี่ก็ถามมาว่าเสาต้นนี้นะครับมันค่อนข้างถี่มาพอสมควรนะไม่รู้มันขึ้นไปรับอะไรนะครับพี่ก็ไม่ได้บอกครับผมว่าไม่รู้พี่เขารู้นะครับผมว่าไม่รู้ว่าเสามันรับอะไรอยู่นะครับแต่คุณพี่บอกว่าอยากเอาเสาต้นนี้ออกนะครับ มันค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันประมาณยากนะครับการที่จะเอาเสาออกต้นหนึ่งเนี่ยคือเราไม่รู้ว่าเสาต้นนั้นเนี่ยมันไปรับอะไรนะครับการที่มันตั้งเสาขึ้นมาเนี่ยมันต้องรู้มันต้องมีเหตุผลของมันนะครับว่ามันขึ้นไปรับอะไรข้างบนนะการที่จะเอาเสาต้นนั้นออกเนี่ยนะครับมันต้องดูปัจจัยหลายอย่างคือเสาต้นนั้นรับอะไรนะครับไอ้ที่ไปรับเนี่ยมันมีคานโดยรอบไหมถ้ามีคานโดยรอบมันต้องไปเสริมกำลังคานด้วยนะครับและเสาต้นนั้นเนี่ยพอมันลงไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีฐานรากของมันฐานรากของมันเนี่ยมันจะต้องรับกำลังใกล้ๆเคียงกับฐานรากที่อยู่ข้างๆนะถ้ามันเป็นเสาในเนี่ยฐานรากมันต้องใหญ่เสามันก็ใหญ่ตามนะครับถ้าเอาออกแล้วเนี่ยพอเอาออกเนี่ยคานข้างบนมันจะอยู่ยังไงนะครับต้องไปคิดต่อนะไม่ใช่ว่าเอาออกไปแล้วมันจะออกได้ดื้อๆนะครับไอการที่เอาออกมันเนี่ยการเสริมเหล็กของคานตัวนั้นนะพฤติกรรมมันจะเปลี่ยนเลยนะครับคานตัวนั้นที่มันเสาหายไปเนี่ยนะครับพฤติกรรมมันจะเปลี่ยนมันต้องไปเสริมกำลังคานอันนี้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เลยพอเสริมกำลังคานเสร็จแล้วเนี่ยมันถ่ายน้ำหนักไปที่ข้างๆแล้วเนี่ยเสาข้างๆนี้นะครับแถวๆนี้นะมันจะรับกำลังเพิ่มขึ้นพอมันรับกำลังเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับอะไรตามมาฐานรากที่มันเล็กอยู่เนี่ยมันจะรับไม่ไหวหรือเปล่าหรือมันรับไหวอยู่อันนี้มันต้องไปเช็คหลายเรื่องเลยนะครับมันจะพันไปทั้งบ้านเอาออกต้นหนึ่งกระทบทั้งบ้านเลยนะครับเสานี่สำคัญนะครับจะเป็นไม่ได้นะอย่าไปยุ่งกับมันนะครับเห็นไหมเสาสีม่วงๆเนี่ยมันจะรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นคานจะรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ